สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากแผนกวิชาการท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันในตัวเมืองกระบี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลหลักเมืองแล้วค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะ วันนี้ก็มากันทั้งหมด เก้า คนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ในเมืองเราอยู่กันที่ป่าในเมืองของจังหวัดกระบี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันด้านในกันเลยค่ะ นี่ก็คือข้อปฏิบัติของสถานที่ป่าในเมืองของที่นี่นะคะ เราถึงจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาของป่าในของเส้นทางศึกษาธรรมชาติของป่าในเมืองแล้วค่ะ ชาโล นี่นะคะก็จะเป็น หนึ่งจุดถ่ายรูปที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมของจังหวัดทะเลของจังหวัดกระบี่ค่ะ
และนี่คือประติมากรรมปลาโลมานะคะ ซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกระบี่ค่ะ เพราะว่า ในจังหวัดกระบี่นะคะ จะชอบเห็นปลาโลมาเนี่ยเข้ามาอวดโฉมให้เห็นกันบ่อยๆค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นภาพวาด ของจังหวัดกระบี่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่ค่ะ และเป็นภาพ street art ที่ วาดลวดลาย ลิงสื่อความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ก็อยู่กันที่หน้าประติมากรรมปูดำแล้วนะคะ ประติมากรรมปูดำทั้งสี่ตัวนี้นะคะ ก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนในจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับคำขวัญที่ มีมาอย่างยาวนานคือกระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเขาขนำน้ำนะคะ ซึ่งเขาขนำน้ำมีมีความสำคัญในจังหวัดกระบี่เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งอยู่บนตราประจำจังหวัดของกระบี่ด้วยอีกด้วยค่ะ และที่นี่นะคะก็มีตำนานเล่าขานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขุดค้นพบมนุษย์โบราณ แล้วก็เป็นที่พักพิงของทหารญี่ปุ่นในสงครามโลก แล้วก็มีทั้งเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าของใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
จุดนี้นะคะก็เป็นตลาดปูดำเปิดให้บริการตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป สามารถมาเลือกซื้อของใช้ และของกินได้นะคะ จุดนี้นะคะก็เป็นจุดประติมากรรมของนกอินทรีหรือเรียกชื่อว่านกออกค่ะ ที่อยู่บ้านคู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกระบี่มาอย่างยาวนานเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราถึงตลาด City Night Market แล้วค่ะ เปิดทำการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มเลยค่ะ แล้วก็ภายในตลาดนะคะยังมีร้านอาหารอีกมากมายเลยค่ะ ภายในตลาด
ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่สี่แยกมนุษย์โบราณนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของมนุษย์โบราณในจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งจังหวัดกระบี่นะคะ ก็เคยขุดค้นค้นพบกระดูกมนุษย์โบราณ ตั้งแต่หลายพันปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
อย่าขึ้นหน่อยหน่อย
และที่นี่นะคะก็มี
สำรวจ
ความโด่งดังไปทั่วเลยค่ะ ตอนนี้
นี่นะคะจะเป็น เอ่อภาพวาดช้างเผือก
เราไปกินนูนู้เจอกระบะเงินเนาะ
ที่ส่งออกให้กับรัชกาลที่เก้า
และนี่นะคะก็คือภาพวาดฝาผนัง street art ซึ่งเป็นเสือเขี้ยวดาบ ในเมืองกระบี่นะคะขุดค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของเสือเขี้ยวดาบเป็นที่แรกของประเทศไทยค่ะ
ก็จะเป็นสัญญาณไฟจราจรเสือเขี้ยวดาบ มีการขุดพบซากดึกดำบรรพ์เสือเขี้ยวดาบ โดยขุดเขี้ยวประมาณ หกเซนติเมตร รวมทั้งกระดูกเส้นอื่นๆณ หาดหินลิกไนท์อำเภอเหนือคลองค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตลาดสดมหาราชนะคะ เปิดตั้งแต่เช้ามืด ที่นี่มีทั้งอาหารสด ผัก ผักสด และของอื่นๆอีกมากมายค่ะ
และนี่นะคะคือจุดสุดท้ายที่เรามาถึงค่ะ
ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันนั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะก็มีการจัดแสดงนะคะ ลูกปัดต่างๆ ในจังหวัดกระบี่ค่ะ แล้วก็ยังมีการสาธิตวิธีการสร้างลูกปัดอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง เก้า คนนะคะ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เย้